สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีเอขีนะคะ หรือเป็นสถานีรถโดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสไฟนะคะ แล้วก็รถไฟห้อยหัวนะคะ ด้านบนจะเป็นสถานีรถไฟห้อยหัวนะคะ ส่วนโมโนเรลนะคะ ก็มานะคะ นี่มาก็จะวิ่งมาจากฝั่งนู้นนะคะ วิ่งมาวิ่งมาก็จะมาหยุดอยู่ตรงเอขีตรงนี้นะคะ คนก็จะเดินลงมา นี่นะคะโมโนเรลตรงนั้นนะคะ คนก็จะเดินออกมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ ไม่ใช่ เอ ที เอ็ม นะคะ เป็นที่ซื้อตั๋วรถไฟ ก็จะสแกนบัตรแล้วก็เดินข้ามไป แล้วก็ไปลงบันไดไปนั่งรอรถไฟนะคะ ก็จะเห็นเขาเอาบัตรแตะๆนะคะ ซึ่งในบัตรนั้นนะคะ คือบัตรซุยกะนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ
นี่นะคะบัตรซุยกะที่เรียกว่าซุยกะนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถใช้ในการซื้อตั๋วหรือว่าซื้อสินค้าต่างๆในญี่ปุ่นได้นะคะ ตามห้างหรือว่า จะกดน้ำดื่มนะคะ กดน้ำนะคะ ใช้ในการจ่ายเงินนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบัตรที่สามารถใช้ได้กับหลายๆอย่างนะคะ ในนี้เราก็จะเติมเงินเข้าไปนะคะ ในบัตรซุยกะเราจะเติมเงินเข้าไป แล้วก็ในการสัญจรไปมาในการเดินทางนะคะ ก็จะสะดวกสบายเพียงแค่เราสแกนบัตรนะคะ สแกนตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อตั๋วอีกนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ
คนญี่ปุ่นก็มารอรถไฟนะคะ อันนี้เป็นสายไปนาริตะนะคะ จะวิ่งเร็วมากนะคะ จะไม่หยุด จะไม่หยุดที่เอขีตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสายด่วนไปสนามบินนาริตะนะคะ
ค่ะมาดูอีกฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปนะคะ บันไดที่ขึ้นไป รถไฟห้อยหัวนะคะ แถวตรงนี้จะเป็นซึงะเอคินะคะ จะมีรถบัสนะคะ รถบัสจะมาจอดตรงจุดนี้นะคะสำหรับท่านผู้โดยสารที่จะนั่งรถบัสนะคะ ก็จะมาจอดตรงนี้
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น เป็นร้านแม็กนะคะ คนแก่ญี่ปุ่น ก็จะมาคุยกันเล่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านแม็กนะคะ นี่ นะคะ ก็จะมีทั้งร้านขายยานะคะ กุสุรินะคะ กุสุริยาซังนะคะ ก็จะขายยาเดี๋ยวอายาจะไปซื้อยาหยอดตานะคะ เริ่มชักจะเป็น เอฟ ซี หมีแพนด้าแล้วนะคะ ติดตามข่าวลุงพล ติดตามบ้านกกอกนะคะ เริ่มจะเป็น เอฟ ซี หมีแพนด้าแล้วต้องมาซื้อยาหยอดตานะคะ
Oh no!
อันนี้จะเป็นทางข้ามนะคะ เขาก็จะหยุดจะมีไฟ ไฟสัญญาณจราจรให้หยุดนะคะ ตรงคนยืนให้หยุดนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านขายยาเรียบร้อยแล้วนะคะอายาก็เข้ามาตรงมุมขายยาหยอดตานะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็มีหลากหลายเลยนะคะ ไว้สำหรับล้างตานะคะ บำรุงสายตาบำรุงนะคะ ส่วนลูเทนแซดอายาก็กินนะคะ แต่ว่าบางทีเราใช้เครื่องสำอางอย่างนี้นะคะ แล้วมันเข้าไปในในดวงตาเราก็ต้องล้างนะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่กันไป เดี๋ยวอายาจะเลือกซื้ออันที่เคยใช้นะคะ อายาจะใช้ตัวนี้นะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะ จะเป็นสูตรเย็นนะคะ มีทั้งวิตามิน อี วิตามิน บี นะคะ นี่อายาก็จะเอาตัวนี้นะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวอายาได้ยาหยอดตาแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายอย่างอื่นให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวอายาเลือกซื้อยาหยอดตาแล้วก็ไปจ่ายตังก่อนนะคะ
ค่ะ ก็มาต่อกันที่ร้านขายปลานะคะ อายาก็จะมาเดินดูนะคะว่ามีอะไรวันนี้จะเอาอะไรดีนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ ปลาของญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งปลาคาซึโอะนะคะ ตัวนี้แดงๆจะเป็นคาซึโอะนะคะ กินดิบนะคะ เนื้อแดงดีมากนะคะสำหรับคลิปนี้ อาย่า by Story ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามรับชม อาย่า by Story ในคลิปหน้าด้วยนะคะ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้อาย่า by Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ